สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม ไม่รู้เหมือนกันผมก็ยังไม่รู้เลยเกมอะไร แต่ตอนนี้ก็ เรียกว่าเกม สู้ zombie แล้วกัน ผมอาจจะทำเป็นหลาย part ซ้อนทับกับไอการบุกของปีศาจ อี พี หนึ่งกับ อี พี สองอาจจะ อาจจะจบที่ part สามไม่ก็ part สี่ครับ เพราะว่าแผนต่อไปก็อาจจะมีการศึกสงครามอย่างอื่นแทน เพราะแบบนี้เพราะว่าไอ้การไอ้นั่นน่ะมันแบบทำยากนิดนึงเพราะว่า ปัญหาบกพร่องมันเยอะมากมันเยอะกว่า ไอ้ ไอ้ที่อันที่ผมจะสร้างใหม่อ่ะมันมันน้อยกว่าเพราะว่า มันสร้างง่ายมันมันกำหนดตัวละครง่ายแถมไอ้พวกปีศาจอ่ะมันทำปัญหาบั๊กหลายอย่างคือ เรื่องอาวุธของมันผมยังสร้างไม่ได้ผมยังสร้างได้แค่ตัวเดียว ซึ่ง ผมสร้างได้แค่ค้อนอยู่เลยซึ่งมันก็ไม่ค่อยเข้ากับตัวนั้นด้วย เพราะตัวนั้นมัน มันมีดาบขบเขี้ยวแต่ฉันไปสร้างค้อน เยี่ยมมากแทนที่สร้างพวกแบบเว้ยช่วย โอ้ กลัว แม่ โอ้เตะเก่งด้วย มาครับ โอ้ผมนะอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าเอออยากอยาก อะไรวะ ไอ้สู้ ตบกันตายตายตาย จ้า อุ้ยดีแล้วก็ตาย เย้ เก่งมาแล้ว อะไรเนี่ยเขาสอนเล่นกับผมนะครับไม่ชอบอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนโกงเลยโกงไม่โกง โกง บ้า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  อืมไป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  เร็ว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 ตายตายให้เละเลย เยี่ยมเร็วเร็วนี่แหละนี่แหละนี่แหละตายตาย เออไม่ออก โอเค อัพ ชุดเรียบร้อยเอาเสื้อต่อ อะไรต่อ ไปต่อละไปไปไปต่อ อืมยากกันนะครับ เนี่ยน่ะ เนี่ยน่ะ ดม โอ้น่ะ อืมเฮ้ย เดี๋ยวเจอตีนกูแน่ พูดก็ไม่ได้ เตะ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 โอ้โหง่ายๆครับกุ๊กกู้ อะไรวะ คุยเก่งใหม่ เย้เฮ้ยเก่งเก่งใหม่ เนี่ยครับครับ ไปต่อครับ รู้ รู้แล้ว ไม่รู้ไปเสียแล้ว ต่อครับโอ้โหอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมา รู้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  ไอ้พวกคนที่มันวิ่งหนีมันหายไปไหนหมดว่ะ ตั้งแต่ต้นเรื่องละ ฮะ อ่าฮะ เชิญนะครับ โอ้โหเสียงโคตรดังเลย อย่าเว้ยไปตู้ต่อ กินพิซซ่าพิซซ่าเบเบอร์นี่ โอ้ยกูเงียบทำไมวะกูอัดคลิปอยู่นี่หว่า เร็ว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 สองสามสี่ สี่ห้า ไม่เกินนะครับ เออให้กูมาโอ้โหนะกู จะหมดเวลาอืมทำให้สิบนาทีของผม เนี่ย อะไรนะครับแป๊บนึง ต่อ เดี๋ยวเจอพลังวิทยายุทธแตงกวา ผู้ชายยุทธแตงกวา หมาชอบกินแตงกวาอีก เขาไม่แต่แมวชอบกินแตงกวา ฮ่าฮ่าแมวกลัวแตงกวาไม่ใช่เหรอวะ ความไวแสงโกคู ง่าย จะลาลาโอ้ย สู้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 ไปไปไป come on man come on bro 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 man สู้มาครับ โอ้โห เจอกูเหรอพลัง โอ้ อย่าเพิ่งไปสู้กับบอสเลย สู้ไก่ดีมันกว่าเยอะ ไม่มีค่าจะไม่สู้กับบอสสักทีอยู่กับฉันนี่ โอ้ย ของเรา ไม่ใช่ค่ะครับแต่ผมต่อยให้ตายครับ ก่อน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  มาเยอะไป โหโหเยอะเกิน ตกน้ำเกินโอ้โหแม่งมาแล้ว สามร้อยแล้วสามร้อยตัวแล้ว สาม โอ้ ใหม่ก็ได้ ไปเยอะ พ่อแม่เขายังขับรถหนี ดู ดูฉันเป็นตัวอย่างนี่ งานสู้กับ zombie เจก่อน ตั้งหมดอะ ไปแล้วกัน